ครับ
แต่ก็ผมจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายไทยแลนด์แล้ว
อยู่ที่เชียงใหม่ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วบ้างตอนนี้
ก็มีกัปตันทีมเหนือพยัคฆ์แล้วก็ฝรั่งในค่ายช่วยกันครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็บู๊แต่ขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับโฟวินเนาะเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ยังเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครับ
อ่ะวันนี้มาเจอโฟวินวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไป ตามเกมเราครับ
อ่ามีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขอุ้ยเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยเหนือธรณีครับ
เป็นไงมั่ง
ก็ชนะคะแนนครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
นั้นต่อยร้อยสิบสามเหมือนกันครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็ร้อยสิบสามเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาดสอบยัง
ก็เกินอยู่จุดสามครับ
จุดสามเว้ยก็มีน้ำเดี๋ยวหาอะไรยืดเส้นยืดสายสักหน่อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณสามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
ก็ร้อยกว่า
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เด็กสุราษฎร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนครับ
ก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้ทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ